แล้วทีนี้ มันโดนตำรวจจับได้ไงพี่รอบแรกที่พี่บอก
คือรอบแรกอ่ะนั่นแหละหลังหลังจากผมไปยิงบ้านเขาแล้วเคลียร์ตังกันเขาจะเอาเรื่องแต่ผมบอกว่าถ้าว่าผมโดนจับวันหลังเรื่องคดีอื่นเนี่ยแต่มีคดีนี้ด้วยนะผมไม่เหลือนะที่บ้านอ่ะผมก็ขู่ไปแบบเนี้ยทั้งๆเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรหรอกมีปืนบอกเดียวนั่นแหละสุดท้ายก็อยู่ได้มาไม่กี่วัน ก็ผ่านเรื่องราวนั้นไปแต่เขาเริ่มเกรงแล้วนะเริ่มเกรงเกรงผมแล้วเขา ขับรถ ก็ไม่ไม่กล้ามองหน้าแล้วผมก็เป็นคนที่ว่าใครมองหน้าไม่ค่อยได้ด้วยเมื่อก่อนแล้วก็อยู่ได้ไม่กี่วันมีตำรวจมา เขามาตามหมายหมายจับเขาว่ารู้จักบ้านกิติพงษ์ไหม อีกคนนึงบอกว่าไม่ต้องรู้จักแล้วเนี่ยกูจับได้แล้วไปเรือนจำเลยตัดสินสามปีพี่ คดีปล้น ผมยังงงเลยนะยกมาหกปี อ่า แต่ทรัพย์สินอ่ะ มันก็มีทองสองบาทนั่นแหละกระเป๋ากระเป๋าตังค์ ไปติดอยู่แดนสามเมื่อก่อน
ไปไปอยู่ที่เรือนจำไหนครับตอนนั้น
นาพลุเลย
เข้านาพูเลยที่แรกเลย
ครับอยู่แดนสามเขาไม่จำแนกไปแดนไหนเลยผมอะอยู่แดนสามมาหลุดห้าเจ็ดนะ
ตอนนั้นตอนนั้นถามนิดนึงพี่ ติดคุกรอบแรกนี่เราติดเท่าไหร่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบแปดย่างสิบเก้านะเพราะว่าผม
โอ้ยัง เข้าคุกใหญ่เลย
เข้าคุกใหญ่เลยเพราะว่า
เถื่อนด้วย
ที่ที่จริงถ้าผมสิบเจ็ดปีผมจะเข้าไอ้ที่หนองหนองหนองนกนะเป็นเป็นในสถานพินิจแต่เนี่ยผมมันมันมันเริ่มใหญ่เลยแหละคือย่างยี่สิบมันเริ่มห้าวเลยถ้าเป็นมะพร้าวคือมันห้าวเลยมันเริ่มมันแล้วแล้วก็คือพูดง่ายๆว่า
คุกคุกเด็ก อ่า
ผมเข้าคุกอ่ะครั้งแรกน้ำตาไหลนะ คือความซ่าที่ตัวเองมีมาเนี่ย พอเห็นพอเห็นตาเรือนจำเนี่ยโอ้โหพี่จากใหญ่เหลือกระติดเดียวเนี่ย หัวใจอ่ะความรู้สึกว่าโอ้นี่ชีวิตลูกผู้ชายครั้งแรกของกูเลยเข้าเรือนจำ
แล้วตอนตอนตอนนั้นแม่แม่พี่กิตว่าไง
แม่แม่ก็เสียใจเลย
เสียใจเลย
ครับแม่ว่าไปทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังเพราะว่าเรามีอยู่กันสามคนพี่น้องพี่ผมก็ช่วงนั้นมันก็หนีเรื่อง มันหลุดเดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวมันก็หลุดอยู่แบบนั้นนะพี่ชายผมอ่ะอ่านี่ถ้ามันได้มันได้ดูนะมันอยู่บางขวางนะมันคงจะรู้ว่าที่ผมพูดนะเป็นเป็นยังไงอ่าแล้วก็ ผมก็ไปติด